สวัสดีค่ะ พบกับรายการคนมี
สวัสดีครับ คนมี
มี
Scent
Scent นะ
Scent ครับ
นะคะ
ครับ มาห่างหายไปนานไม่อยากพูดคำนี้เลยเพราะ
ไม่อยากพูดเพราะว่าก็นานจริงๆ อาจจะเห็นหน้าพวกเราตามช่องคนอื่นแต่ว่าไม่ทำช่องตัวเองเลย
ใช่ <laughs> มาเดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมารีวิวน้ำหอมที่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราชอบ
อีกแบรนด์หนึ่งที่เราชอบแต่เราอาจจะยังไม่ได้เอามารีวิวก่อนหน้านี้เพราะว่าไม่มีเงิน
อืม <laughs> แล้วหลังจากที่เราได้ไปงาน Kilian มาเราก็แบบ
อืม
ซึ่งคุณ Kilian ตัวจริง
หล่อมาก
เออประเด็นอยู่แค่นี้เลยเนาะ
ไอรอนแมน เนาะ
แบบโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
มาเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ากลิ่นแรกที่เราจะรีวิวของ
อืม
Kilian เนี่ยมีตัวไหนบ้าง
อืมค่ะกลิ่นแรกนะคะ
กลิ่นแรกนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อกลิ่น
Straight to Heaven
Heaven นะ
ค่ะ คือ Kilian เนี่ย เขาเป็นทายาทไอ้นี่ใช่ไหม Hennessy ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำเหล้า
Hennessy อืม
น้ำหอมของเขาอ่ะ คือแทบจะทุกตัวเลย inspire มาจากเหล้าแล้วก็เครื่องดื่มมึนเมาค่ะ มึง patchouli
อืม
เพราะว่าพอเป็น patchouli แล้วแบบมาเมยจะรู้สึกว่าชัดเฮ้ยชอบอ่ะ
อ่า
woody boozy rum นะคะ แล้วก็เฮ้ยดมไม่ยากขนาดนั้น
ไม่ยากไม่ยาก
อืมเป็นรัมที่ไม่ได้ยาก
อืม กลิ่นมันคมอ่ะ
ลำอันนี้มองว่ามันมีความโปร่งๆ
ใช่
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้แบบเมาขนาดนั้นอืม
ไม่ได้แบบเมาตึบหรือว่ามึนจนเกินไป
ฉันว่าแล้วว่ามีผลไม้แห้ง
อะไร
เป็นผลไม้แห้งคือ dry fruit รวมๆ อาจจะเป็นเชิงพวกแบบแนวแบบอินทผลัมหรือว่า
อ๋อ
ผลไม้แห้งๆแบบพีชแห้งหรืออะไรแห้งที่มันมารวมๆกันแล้วกลิ่นมันจะมีความหวาน fruity หวานๆติดเปรี้ยวนิดๆเออและบวกกับเหล้าลัมบวกกับความสดชื่นของ
อืม
patchouli ที่ใส่มาพอดี
อืม
ทำให้มันดมค่อนข้างง่าย ก็ตามชื่อเนาะ Straight to Heaven
อืม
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 แพชชูรี่โดดอยู่นะ
patchouli โดดเลยคือกูดมวุบแรกอะโห
อืม
ใช่ กลิ่นไม่ได้ตึบ แล้วก็อาจจะมีความพอดีอะใส่ ingredient มาพอดี ก็แบบเหมือนที่เห็นเขาบอกว่ามีดอกมะลิด้วย
อืม อืม
แต่ดอกมะลิมันเป็นดอกมะลิที่ค่อนข้างโอเค
อืม
แต่ถ้าตัวเด่นนะ มึงมองว่าอะไร patchouli
พาชูรี่เด่น
พัชชูรี่
patchouli เด่นเลย ลำออกมาบ้างแต่ละมุนละมุน
อืม
ฉันว่ามันใช้ง่าย
ใช้ง่าย
เป็นเหล้าที่ใช้ง่าย
ไม่ได้ดูเมามาก
อืม
ฉีดไปตอนกลางวันก็ยังพอได้นะ
อืม และยูนิเซ็ก
เออ
ใช่
แอบคิดว่าผู้หญิงฉีดก็ดู
ใช่ใช่
ก็ดูเซ็กซี่ดีแต่ไม่ได้ยั่วเพศเบอร์นั้น
อืม
ส่วนผู้ชายฉีดหล่อ
หล่อ
หล่อ
อืม มา
กลิ่นที่สองครับ กลิ่นนี้คือ
in
โห
in
แล้วฟอนต์พี่แก
in in intoxicate นะคะ intoxicate เนี่ย เคยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วว่าเป็นกาแฟที่ค่อนข้างดี
อืม
เป็นน้ำหอมที่มีโน้ตกาแฟที่
อืม
ถือว่าโอเค และอีเนี่ยจริงๆชีเกลียดกาแฟนะกาแฟและ
ดีมาก อืม
fresh spicy
เฟสสไปซี่อืม
อืม
fresh spicy ก็คืออย่างที่เราเคยพูดไปหลายๆคลิปว่าก็จะต่างจาก warm ตรงที่มันจะมีมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบแนวแนวไหนวะพริกไทยหรืออะไรอย่างงี้ป้ะหรือใบพวกแบบใบ herb herb อ่ะมันจะสว่างกว่า
อืม
เหมือนเป็นกาแฟแล้วก็
อืม
infuse พวกกลิ่นความสดชื่นผสมไป
อืม อืม
อืม
อ่ะมันมันตีคู่กันมาเลยอ่ะ
ใช่ กาแฟ Cardamom
อืม
Cardamom มันคือภาษาไทยมันเรียกอะไรวะ Cardamom นะ
คารามัม
คาร์ดามัม
แต่พวกเราเรียก cardamom มาตลอดเลยอะแต่เขา cardamom มีภาษาไทยเว้ย
กวานปะคาร์ดามัม
เออมันกวานมั้งถ้าไม่แน่แต่ว่าไม่รู้นะ
อืม
อันนี้พูดพูดมั่ว
ไม่รู้
ไม่ถูกก็โป๊ะ
ก็โป๊ะ
เออแค่นั้นแหละ
อืมเพราะโป๊ะตลอดอยู่แล้วค่ะมันไม่ได้มีแค่กาแฟเว้ยมันแบบ
อืมอืม
มีพวก คาราเมล
อืม
วานิลาแต่สำหรับเราเราว่า
เออเออ
fresh spicy กับ cinnamon เด่น
ใช่
อืม
แต่เอาจริงๆอ่ะฉันแอบได้กลิ่นพวกความหวานๆของพวกคาราเมลอะไรอย่างเงี้ย่ฉันว่ามันก็โดดอยู่นะ
คาราเมลใช อันนี้เคยได้ยินใครพูดปะพี่พี่พี่ติตี้อะบอกว่าหอม
อืม
อืม
เป็นกาแฟที่หอม ต่อไปนะคะ Sacred wood เหรอ อย่าถือสาการอ่านของเรานะคะ เพราะว่า
เราชาวบ้าน
ติด F อังกฤษ <laughs> ตัวแดงมาก
อืม
ๆ ในทรานสคริปต์
กลิ่นนี้ใช้ง่ายกลิ่นนี้กลิ่นแบบสดชื่นเลยอ่ะอืม
ดูเป็นมึงนะ
ใช่
อืม
มีความสปอร์ต
ใช่
อืมสปอร์ต
เนาะ
สปอร์ต
เซ็กซี่ขี้เล่น
เราแอบรู้สึกว่าเอนไปทางผู้ชาย
ใช่
เพราะเราเป็นผู้หญิงเราก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะใช้ แต่อยากให้มันอยู่บนตัวของแฟนหรืออะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่ดมไปสักพักหนึ่งมันจะ
อืม
กลิ่นมันมันหอมอ่ะอืมมันเป็น
หวานขึ้นเหรอ
skin scent หอมหอมหอม soft soft
มี lactonic ไง
เออ
เป็นเป็นสายเป็นสาย
เริ่มหวานขึ้น
อืม
นมอ่ะ
ใส่นมอ่ะ
เออสายนมสาย lactonic balsamic ด้วย มีทั้งนมมีทั้งไอ้นี่เลยอะอะไรนะ
น้ำส้มสายชู
ความเปรี้ยวๆ
น้ำส้มเออ
อืม
น้ำส้ม
แล้วก็เนี่ยแหละเข้าใจบอกว่าแบบความความที่มันแพงเว้ย เหมือนพวกส่วนผสมมาหรือความเขาเรียกอะไรนะ
เออ
powdery ต่างๆอ่ะ มันมาในมันจะมาใน way ที่เราไม่เมา
อืม
เนาะเพราะมันลงตัว
แล้วมันลงตัว
น้ำหอมถูกกับน้ำหอมแพงอ่ะเอาจริงๆมันมีความต่างกันจริงถึงใช่ถึงแม้ว่าบางทีดมแล้วกลิ่นมันจะเหมือนกันอ่ะแต่
ต่างนะเว้ย อืม อืม
พอเอาเข้าจริงสักพักลงผิวหรืออะไรเงี้ยมันมีความเขาเรียกว่ามันไม่เออมัน
ความซับซ้อนอ่ะ
อืม
มีความซ้ำซ้อนซับซ้อนแล้วก็ไม่แสบ ไม่ไม่เขา
อืม
ความ
เรียกว่ามันไม่ไม่ไม่ sharp จนแสบเกิน
อ่า
เขามัน
ไปอ่ะ
เขาเรียกว่าแหลมแหลม
มีชั้นเชิงอ่ะ
เออ
มันจะแบบถ้าแบบอันไหนไม่มีชั้นเชิงมันจะพุ่งเข้าจมูกแล้วเราจะแบบหงุดหงิด
เออมันจะ
อืม
ไปเลยเว้ยเออ
กลิ่นนั้นกลิ่นนั้นนี่แบบมันมีชั้นเชิงในการให้
ใช่
มัน
กลิ่นออกมา
มันเป็นมาดีแล้วอ่ะเรารู้แล้วเนี่ยแบบเมื่อกี้แบบลอง search ดูอะไรที่สดชื่นเหมือนก็จะมาจากไอ้นี่ด้วยค่ะเมล็ดแครอท
อืม
หรืออะไรที่มันแบบรวมไม่น่าจะรวมกันได้
เนี่ย
เช่นแบบแม่งมีนี่ด้วยว่ะเมล็ดแครอทมีนม มีเหมือนยางไม้ต่างๆ แล้วก็
หอม
ไม้ที่มีในนี้เป็น cedar Atlas cedar ซึ่งไม่รู้ Atlas คืออะไร Atlas คือแผนที่โลกเดี๋ยว
อืมอะไร
อ่าใช่
<laughs> แล้วก็ myrrh ยางไม้ นะคะ เนี่ยเป็นสายแบบ เออแม่งมารวมกันได้ไงไม่รู้งงง
อืม
แล้วหอมเฉยเลย แต่รวมๆแล้วน่าจะเป็น
ดีนะ
น้ำหอม woody ของแบรนด์เขาค่ะ
มาครับกลิ่นที่สี่
อืม ที่สี่นะคะ Black Phantom โอ้อันนี
อุ้ยตัวนี้
เอาแบบแฟน
้อันนี้
ตัวนี้ตัวนี้
ทอม
ดัง
ตัวนี้ดัง
แต่ไม่เคยดมเหมือนกันนะ
มัน
ตึบปะ
มีความเออมีความตึบๆนิดนึงแต่ฉันว่ามัน
อู้ อืม
ฉันว่ามันเซ็กซี่
Beast Mode
อืม โหกลิ่นเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
character เหมือนใครรู้ไหม
เนาะ
หอมมันแต่มันแต่มันหวานหวานนะ
character เหมือน
อืม
หวานปลายๆอ่ะ
character เหมือนเจ้าของแบรนด์เลย
มันมีความขมขมหวานหวานๆเออ
อืม
อืม
ฉันว่าฉันว่ามันเซ็กซี่
ก็นี่ไง sweet เลยอะแม่
น่ากิน
อืม
งแบบใน Fragrantica ขึ้น sweet นำมาเลยอะแล้วก็ตามด้วย
อืม
warm caramel coffee ต่างๆ
อืม
ช็อกโกแลต นะคะ
อืม
อัลมอนด์
มันมีเหมือนช็อกโกแลตปะ
อืมมีช็อกโกแลตมันมีช็อกโกแลตเลยมึง
ใช่ไหมเออใช่มันขมขมหวานหวานๆอะ
มีเหล้าลำชัดเหมือนกัน
เซ็กซี่มากเลยอ่ะ
เซ็กซี่ ฉันมอง ฉันนึกถึงคุณ Kilian เลยเนี่ย
น่ากินนะ
นัวมากเลยอะนัวเลยอะ
อืมน่ากินน่ากิน ถ้าผู้ชายฉีดข้างๆนี่คือแบบ
ผู้ชายฉีดนัว
เออผู้ชายฉีดนี่คือผู้หญิงแบบ
มันน่าแบบ
อืม
หน้าหน้าสุกอ่ะ
เหล้าลำนำมาเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ตามด้วยขนมต่างๆ เช่น dark chocolate dark chocolate กาแฟ
อื ม
อัลมอนด์ heliotrope heliotrope จะเป็นดอกไม้ที่มันเป็น
อัลมอนด์
feel คล้ายๆดอกผกากองของบ้านเราวะแต่ว่าเหมือนจะให้ผลลัพธ์ออกแนวแป้ง
อ่ะ
เรียวโทกกับผกากองมาซึ่งกูก็ไม่รู้จัก
เดี๋ยวพากากอง
ผกากองด้วย
ๆดอกผกากองมันเป็นดอกจิ๋วๆอ่ะ
พากอกอง แต่พากองมันจะฉุนฉุน
แต่ผกากองจะฉุนคล้ายๆพวกดาวเรืองปะเออ
มันฉุนเขียวๆอืมใช่
แต่ว่า heliotrope จะแบบติดแป้งอ่ะ เราไม่เคยเห็นดอก
อ๋อ
heliotrope ของจริงนะคะ
แต่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่คู่ควรกับแบบผู้ชายนะซื้อเก็บ
อืม อืม
เนาะ
เนาะ
ปาร์ตี้
ก็ไม่แปลกใจ
ใช่
ได้หมดอ่ะ
ที่ ไม่แปลกใจที่พวกผู้ชายมันวอลแวร์กลิ่นนี้กันนะ
เออวอลแวร์กลิ่น
มันดู
อืม
นี้อ่ะใช่แบบ
แบบมันดูทุกคนดูพูดถึงทุกช่องที่เป็นแบบผู้ชายดูพูดถึงอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็ดูวอลแวร์กลิ่นนี้กันพอสมควร แต่ว่าถามว่าแบบเราเราเป็นผู้หญิงเองเราอยากฉีดไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเออ
อ่า ต้องอยู่บนตัวผู้ชายเนาะอืม
ถ้าตามภาษาเราใช่ใช่เรารู้สึกว่าต้องอยู่บนตัวผู้ชายอยู่บนตัวกูก็อาจจะ เท่ไปหน่อยหรือเปล่าไม่เท่หรอกแต่ว่าเมา
เออแต่มันอาจจะมึน
อืม
ยังคิดภาพไม่ออกว่าถ้าอยู่กับผู้หญิงจะเป็นยังไง
ผู้หญิงคนนั้นต้องก็ต้องเท่อาจจะต้องใส่สูทแบบไม่ใส่เสื้อในอ่ะ
ๆอ่า
อื มใส่สูทโค้งๆแล้วแบบติดกระดุมแต่ว่าตรงนี้ไม่ใส่อะไร
อ๋อ อ่าอ่า
เออแล้วก็ใส่อะไรง่ายๆง่ายๆแต่ว่าโชว์นมอ่ะ
กลิ่นต่อไปครับ
Rolling in Love ค่ะ
ครับนี่ปึ๊บขอฉีด
Rolling in Love โคตรหอม
โคตรหอม
เออโคตรหอม Rolling in Love อะแต่ฉันน่ะใช้มาประมาณหนึ่งชอบกลิ่นเปิดชอบกลิ่นเปิดเลยเว้ยเพราะว่ากลิ่นที่อยู่เบสเบสอะ
อืม มันเหมือนลิปสติก
มัน มันจะติดแป้งเออ
อืมอืมใช่มันเป็นแบบ
อ๋อมันจะเหมือนลิปสติก
เออ
อืมลิปสติก
แต่แม่งก็เป็นส่วนผสมที่โคตรยั่วเลยไงโคตรผู้หญิงเลยอะ ก็ดูชื่อดิ Rolling in Love
อืม
มันมันนำมาด้วยแบบอัลมอนด์วานิลาต่างๆอะค่ะมีดอกไม้มีแบบมีทุกสิ่งที่น้ำหอมผู้หญิงควรจะมี
อืม
อืมเหมือนขวดแดงจะเป็นสายน้ำหอมผู้หญิงปะถ้าจำไม่ผิดใน Kilian อะขวดที่เป็นแดงๆทั้งหลายแหล่ของเขาอะ
อืม
เนี่ยมันมีทุกอย่างมึงมันมีทั้งมันมี tuberose ด้วยอะที่บอกอะมันมันก็เลยแบบนัวมากแต่มันจะนัวในแง่ของแบบ เรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นอัลมอนด์ชัดอะ
อืม
อืมจากตัวเนี้ย
จริงๆวันนี้เสียดายมากลืมเอาขวดที่แบบเป็นขวดเต็มของแบบ
อืม อ่าอ่าอ่า
แบรนด์มาแล้ว ขวดขวดนั้นนะมีลายเซ็นของ Kilian
ไม่ลายเซ็น
อ๋อ
ด้วยลืมเอามาโชว์แต่เดี๋ยวจะ insert ให้
อืม
และที่สำคัญคือลืมขวดนั้นมาไงแล้วขวดนั้นมันคือ
Angel Share
Angel Share
เอนเจิลแชร์
เออ
อืม
ลืมเอามาเสียดายมาก
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอาจจะไปรีวิวในเพจก็ได้เออในในเพจคนมีเซนต์อืมอืมอืม
อืมหรืออาจจะแบบอยู่ในคลิปอื่นๆอาจจะเอามาแบบรีวิวแบบ
คลิปแบบ
แจมๆอะไรเงี้ยน้ำหอ่มต่างๆมาต่อไปฮะตัวนี้ไหม
ใช อืม
อืม
ตัวนี้นะครับตัวนี้คืออะไร Don't be shy อะไรสักอย่างหนึ่ง
Love don't be shy ก็คือถ้ารักแล้วอย่าอายอย่างเงี้ยเหรอ
เออ Love Don't be shy อืม
อย่าอาย
รักฉันแล้วอย่าอายนะคะ
อย่าอายอะเหรอ
เพลงลังเลของพีพีไง
อืม อืม Love don't be shy เหรอ
อย่าอาย
อะไรนะวาสนาไม่ถึงอย่าหึงทีหลัง
เออวาสนาไม่ถึงอย่าหึงทีหลัง
อืม เนี่ยเขาเขียนว่า for women เลยอะ
อืม
ก็คือ
อืมแต่มันกลิ่นเหมือนน้ำแดงเนาะ
bye bye
ไม่ชอบเหรอ
อืม
อืมมะเมยจะไม่ชอบกลิ่นโทนนี้
ไม่ชอบกินน้ำแดง
อืมน้ำแดง
ใช่ไหม ก็เนี่ย sweet มาเลย แล้วมี citrus มีอะไรเออ มี animalic ด้วยนะ สาบสาวอ่ะ
อืม
เออ อุ้ยคุณนี่ คุณแคลิสเบเกอร์คนนี้เหมือนจะเหมือนจะเป็นคนปรุงกลิ่นสวยๆหลายกลิ่นเลยจำไม่ได้หรอกว่ายี่ห้ออะไรบ้าง
เป็นคน
แต่แค่คุ้นชื่อ
อืม
ก็โน้ตนะคะ ก็จะเป็นพวกสาย neroli เบอร์กามอต แล้วก็ pink pepper อะไรทั้งหลายแหล่
อืม
ดอกส้ม ดอกอะไรนะ ดอกสายน้ำผึ้ง ดอก ดอก ดอกทั้งหลายแหล่ดอกมะลิ ไอริส กุหลาบ
อืม
รวมๆแล้วมันเลยออกมามีความน้ำแดงปะ
ใช่มี
อืม
เออ
น้ำตาลด้วยนะ
อืมน้ำตาลด้วย
อืม
น้ำตาลวานิลา คือมันรวมความหวานอะไม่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 ค่อยไหวปะ
แต่หวานคนละแบบกับ Rolling in Love
Rolling in Love หวานนัวนัว
หวานนัว
อันนี้หวานแบบหวาน <laughs> ตะโกนออกมาเลย อินซูลินแบบ เออ แน่นๆเลยอะ
ฉันว่ามันส่วนตัวเนี่ยอาจจะคนเป็นคนที่ติดกลิ่นหวาน
อืม ใช่ใช่อันนี้เขาติดกลิ่นหวานอืม
อ่าอาจจะแบบไม่ได้มองว่าหวานมากแต่เย็นนี้คือ ไม่เออไม่ชอบมากเลยแต่นี่ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้หวานมาก
อือ อืม ชอบที่แบบมี civet civet มาท้ายๆอ่ะ มี animalic มา
อืม
มันอาจจะทำให้แบบ พอมันทิ้งลงผิวจริงๆอ่ะ แม่งต้องหน้าขย้ำแน่นอนต้องมี
ๆ
อืม
ความแบบว่าผู้ชายอยู่ใกล้เราชอบอ่ะ
อืม
อืม
เออ แต่ว่าอาจจะทนตอนแรกไปหน่อย ต้องทนตอนแรก หรือไม่ฉีดตั้งแต่แบบก่อนตอนตื่นนอนอ่ะ
อ่า ฉีดตั้งแต่แต่งตัวเสร็จก็ได้
ฉีดให้มัน ให้มันบางลงอ่ะ
อืม
แล้วก็นั่งมอไซค์
แล้วค่อยออก
สักหนึ่งมอไซค์
อืม
อ่าสักหนึ่งมอ
เนาะ
อืม
ไซค์
แต่ว่าก็ก็ถือว่าแบบก็โคตรดีของเขาอีกเหมือนกัน
ใช่
สุดในอีกทางหนึ่งในทางผู้หญิง อืม
ต่อไปนะครับ
ต่อมาฮะ ตัวนี้คือ
Apple อ๋อ Rose on Ice อุ้ยฉันชอบอันนี้
Rose on Ice อันนี้ก็พูดเลยว่าเป็นกลิ่นโปรดของผมเลย
อืม
ผมชอบกลิ่นนี้มาก
อืม
ก็จะพกกลิ่นนี้ติดตัวไว้ตลอด
อืม
มันเป็นกลิ่นกุหลาบที่สดชื่นเย็นสบาย
อืม
เหมาะกับหน้าร้อน เหมาะกับประเทศไทยดีกว่า
อืม
เหมาะมากๆ มันให้ความรู้สึกว่ามันเป็น
โอโซ
กุหลาบเย็นๆ
น
โอโซน
จริง
กุหลาบที่โดน
อืม
ๆอืม
ฟรีซในน้ำแข็งอ่ะ
อืม
ใช่
โอโซน aquatic น่าจะ aquatic ที่สุดในแบรนด์เขาแล้วปะไอตัวเนี้ย
อืม
มันเพราะว่าตัวอื่นมันก็จะแบบเออตึบๆแต่อันเนี้ย aquatic aromatic green fresh citrus มาครบเลยแต่เหมือน Kilian ทุกตัวจะตบด้วย powdery ป่ะ
อืม
แทบทุกตัวเลยอะของเขาอะจะมี powdery ซ่อนซึ่งเป็น powdery ที่เออก็หอม
ใช่ใช่
นี่ไงกลิ่นที่เราชัดมากๆเลยนะแตงกวา
ใช่
ที่เราฟึบมาแล้วเราแบบรู้สึกชัดเลยอะมันมันชัดแบบแล้วก็ความซ่ามาจาก juniper berry ค่ะความซ่าแบบเปรี้ยวซ่าเย็นแล้วก็หอมจากกุหลาบ
อืม บางคนจะไม่ชอบกินแตงกวา แต่พวกเราชอบ
เออ ชอบ
<laughs> นี่ก็ชอบ
กูชอบกลิ่นแตงกวามากมันมันจะมาในพวกน้ำหอมที่แบบ อะไรวะ En Passant Frédéric Malle หรืออะไรที่เป็นแบบมีโน้ตแตงกวามันจะแบบฉ่ำ
ใช่ มันมีความรู้สึกฉ่ำแล้วก็
อืม
สดชื่นสะอาด
เป็น aquatic ที่เกิดจากพืช
อืม
เหมือนเป็นโน้ตของพืชที่ใส่มาในน้ำหอมแล้วมันจะให้ผลลัพธ์ที่ aquatic แล้วก็แบบ
อืม
water อ่ะเออน้ำน้ำอืมเป็นไง
นี่เคยฉีดไปยิม ดี
ดีคือทุกคนแบบฟรบอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ามันอยู่ได้นาน
มัน ฉันฉันแอบรู้สึกว่ามัน
มันอยู่ได้นานนะ
มันมีความตะโกนเบาๆเว้ย
อืม
ตอนที่ฉัน
มัน
อ๋อ
ฉีดไปยิมอ่ะทุก
ตะโกนมึง
มันน่าจะแบบเบนไปกับกินเหงื่อแล้วแบบมันฉ่ำแบบ
ใช่ใช่
เออ
แล้วมันสะอาดอ่ะ
อืม ฉีดก่อน cardio คือดีมาก
อืมเวลา cardio เสร็จคือหอมพอดีเลยเหรอ
มันแบบโดนพอโดนเหงื่อแล้วมันปึ๊กมันสะอาดกุหลาบหอมๆอ่ะเออ
อืม อืม ต่อไปเป็นอ่านี่ค่ะ Apple Brandy
อ่า
Apple Brandy on the Rock ว้าว on the Rock Apple Brandy on the Rock สาย fruity แน่เลยเดา
ตัวนี้ก็ ดังอยู่นะ
อืม
อืม
เหล้าผลไม้ใช่ไหม
ใช่
โอ้เหล้าปั่นอ่ะดีจัง
อื
ใช่ไหมใช่ไหม
เนาะ
มใช่เหล้า
อืม อันนี้สดชื่นนะ อันนี้จัดให้อยู่ใน
สดชื่น
ในไวบ์เดียวกับเอ่อพวกแบบ Straight to Heaven อะที่แบบสดชื่นใช้ง่ายๆ
อืม
อืม
แล้วก็พอมาดูโน้ตก็ไม่แปลกใจจริงๆ เพราะว่าเขามีทั้งแบบเบอร์กามอตแอปเปิลอ่ะที่เด่นๆเหล้าลัมเหล้าบรันดี้
มันดี
มีสับปะรดค่ะ แล้วก็ใส่ความเขียวของพวกมอสพวกอะไรมา
มอส อืม
แล้วก็เป็นพวกแบบมี ambroxan มีไม้ซีดา ไม้ซีด้าจะไม่อ่าอย่างที่รู้กันก็จะเขาจะไม่เมาเท่า sandalwood sandalwood ก็จะติดนวลนวล creamy แต่ซีด้าเขาจะเป็นไม้ที่โปร่ง เออพอมันใส่รวมกับพวกผลไม้หรือพวกอะไรต่างๆอ่ะมันทำให้สดชื่นมากๆเออ
อืม อืม
มันทำให้ fresh อันนี้ดู fresh ดูเขียว ดู aromatic แล้วก็เมานิดๆ ไม่ได้เมา ไม่ได้เมาเท่าตัวพวกแบบก่อนหน้านี้
อ่ารู้สึกว่าวัยรุ่นใช้ได้
ตัวนี้วัยรุ่นใช้ได้ใช่
อ่าแบบไม่ได้ดูโตไม่ได้ดูแก่อะไรอย่างเงี้ย
อืม เข้าใจง่าย
อืมไม่แปลกใจว่าทำไมแบบคนค่อนข้างใช้เยอะ
อืม เหมือนดีอ่ะ
มาครับ
ตัว
นี่ตัวสุดท้าย
อุ๊ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ตัวสุดท้ายนะคะ Vodka on the Rock
สดชื่นนะกูสดชื่นนะแบบกินวอดก้ากูก็สดชื่นได้กูนะเออ
ผู้ชาย มองว่าผู้ชายอ่ะ กูรู้แล้วทำไมที่กูแบบอาจจะแบบเหมือนรู้สึกไม่ได้อะไรนะ spark อะอันเนี้ย เอาดีไฮว่ะ
อ๋อ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
อ๋อ
อืมจะหึงหึง
เออ อัลดีไฮมันมันคือสารสารเคมีที่แบบว่าเสียดเสียดจมูกนิดนึง
อืมอืม
อยู่ในน้ำหอมหลายแบบเลย อยู่ในน้ำหอมพวกสดชื่นทั้งหลายแหละ เขาบอกว่ามีมอสด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ความเขียวว่ะ
มีมอสไม่ค่อยใช่ไหมไม่ค่อยได้ความเขียว แต่ว่าเหมาะกับผู้ชายสำหรับเรานะ
อืม
เรามองว่าเหมาะกับผู้ชาย มีมีนี่ด้วยว่ะ rhubarb อะไรอย่างเงี้ย Lily of the Valley แล้วก็กุหลาบ
มาแล้ว
อืม
หอม
แต่เขาบอกมี oakmoss นะ เราเดาว่าอาจจะทิ้งไว้ตอนท้ายๆอืมตอนนี้มันเพิ่งมันเพิ่งมา
ตอนท้ายๆอ่ะตอนนี้มันเริ่มเริ่มอยู่
มันเพิ่งแบบ top ยังไม่เข้า middle
เหมาะแบบใส่เสื้อลินินแบบแอบแอบเมาเนาะแล้วก็มาชนแก้ว
แอบเมานะต้องแอบเมานะ
แอบแมวด้วยนะแอบเมาด้วยนะ
กูมองว่าแบบสปอร์ต คนที่ดูสปอร์ตนิดนึง
ก็ต้องหุ่นดีอ่ะ
ใช่กูมองว่ามันคือสปอร์ตเลยอะเนี่ย
แบบ
อ่ะให้โหวตกันคนละกลิ่นชอบกลิ่นไหนมากที่สุดเริ่มจากฉันแล้วกันอ่ะฉันก็ต้องโหวต Rose on Ice ฉันชอบมาก
โอเค กูเหรอ
เออ
อ่า Straight to Heaven กลิ่นแรกเลย
อืม
ชอบใช้ง่าย
โอ้ยของแม็กเอานี้
อะไร
แบ็ค
อ๋อเหรออ๋อหวานหวานเนาะ
Phantom
โอ้หวานหวาน
เออก็นางนาง
อีนี่
นะมัน
หวาน
เขาชอบอะไรตึบเนาะ
ยังแบบมีความตึบอยู่อ่ะแต่แบบ
อืม
เป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรของผู้ชาย
สำหรับคลิปนี้จบเร็วจังเลย
ไม่ตอนแรกคิดว่าจบช้ากว่านี้จบเร็วกว่านี้กูอัดได้อีก กูอัดได้อีกอีพีบอกเลย
อ่าเดี๋ยวกูได้อีก อี พีหนึ่ง
เออ
จริง มันมันแบบวันนี้เหมือนแบบ
วันนี้
วันนี้เราอัดแต่เช้าเลยเนาะ
อาจแต่เช้าตั้ง
ใช่
อืม
energy เยอะมากก็
เอเนจี
ยังไงก็ฝากติดตามช่อง
อย่าเพิ่ง
อืม
อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ
ใช
เพราะว่าภารกิจเยอะก็แบบนานๆเจอกันทีเนาะ
่
ใช่
อืม
ขอบคุณสถานที่ด้วยอ่าวัน
ใช่
ขอบคุณ
นี้เรา
วันนี้สถานที่เราดีมาก เราได้สถานที่ที่แบบสวยงามนะคะ
ใช่
โรงแรมระวีกัลยาค่ะ
ภรรยา
แถวเทเวศนะคะเดี๋ยวกูรอเรือชัด
ใช่ครับ
ใช่
ที่นี่ก็คือเป็นบ้านเก่าของ
ของแม่นมของรัชกาลที่หกค่ะ
แม่นมของรัชกาลที่หกนะแล้วเขาก็เหมือนแบบเอามาเปิดเป็นโรงแรมใจกลางเมืองของกรุงเทพพอเข้ามาแบบมีความเป็นโอโซนอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ โอโซนเหมือนโอเอซิสใน
อืม ใช่
ในแบบท่ามกลางอากาศที่ร้อน พอเข้ามาแล้วเป็นอีกเย็นเลยอีกโลก
ใช่ ไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลย
อืม
อืม
ใช่
โอเค
ค่
ครับ
ครับ
ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
บาย